ครับ ถามไม่ตอบครับ ใช่ไหมโฮชิ
<chuckles>
อืม
โฮชิอ่าโอเคนะเราพวกเด็กหลังห้องถามผมไม่ตอบครับ แต่
กลัว
นั่งทำงานอย่างเดียวอยู่ที่โรงเรียนอ่ะ
แต่ถ้าผมไม่เข้าใจผมถามไหม อะไรนะ
ครูถามผมไม่ตอบผมให้เพื่อนที่เขาเรียนอยู่ต่อไป ผมนั่งทำงาน
เออ <laughs> ใช่ไหมพวกเราพวกเด็กหลังห้อง
ครูถามผมค่อยตอบ
อ๋อโอเค
เพื่อนไม่ได้ก็ค่อยตอบ
เออตอบให้เพื่อนใช่ป่ะ
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ยครูยังไม่สอนเลยเราก็คุยกันแล้ว
เพราะไม่อยากโดนครูบ่น
<laughs> เดี๋ยววันนี้ครูจะบ่นให้ฟัง
ไม
เดี๋ยววันนี้เรานั่งฟัง่ครูสอนนะลองลองฟังดูลองฟังดูคุณได้อัดคลิปไปให้ด้วยเดี๋ยวส่งไปให้นั่งทบทวน
โอเค
พอไปท่องแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดวันละล้านรอบ
เดี๋ยว โอเคเลยแล้วเดี๋ยวโฮชิ
พอไม่เข้าใจ
เดี๋ยวโฮชิฟังวันนี้นะเดี๋ยวฟังพี่ลูกเกดบรรยายเสร็จปุ๊บแล้วโฮชิเอาไปควบกับตารางนะแล้วครูนะให้โฮชิสรุปได้เองเลยจริงๆโฮชิจะสรุปแล้วโฮชิจะบอกว่าโหมันน่าสนุกกว่าไอ้เรื่องเศษส่วนเรื่องสมการอะไรที่เราทำเยอะเลย
ไม่เชื่อ
จริงๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูโอเคครับเชิญพี่ลูกเกดครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่แชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นหน้าจอยังคะ
อืมจัง
ยังอีกเหรอ
อืม
เห็นป่ะครับโฮชิคุณแนทคุณแนทเห็นนะ
เดี๋ยวดูก่อน
เอา ลืมตาสิลืมตา ไม่ลืมตามองไม่เห็นหรอก
อืมก็ใช่ไงก็ทำตำเติงเลยอ่ะ
อะไรนะ
ตำเติงเลยเนี่ย
ตำเติ้งคืออะไร
ตำเลยชนเลย
อ๋อ
ชนเสาเลยผมเคยติดตามแล้วชนเสาเลย
อ๋อชนเสา ตำเติ้ง เติ้งคืออะไร
เติงไม่รู้ คนอีสานเขาพูดกันผมก็พูดตามเขาไป
อ้าวแล้ว เอาแต่ตำอะคือชนใช่ไหม
อืมเรียนแล้วอย่าให้เห็นคุณแนทหายนะ
โอ้ยไม่มีหรอกเห็นคุณแนทอยู่ไหมคุณแนทแปลงร่างมาสามคน โอเคเห็นหน้าจอยังครับโฮชิ
ฮะ
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับอาเชิญพี่ลูกเกดเริ่มได้เลยครับ
โอเค ค่ะ คุณนัทคะถ้าหนูติดติดขัดขัดคุณนัทเสริมได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ผมว่าไม่น่าติดขัดครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าวันนี้ผมเข้าเรียนผมเข้าเรียนครับผมไม่ได้เข้ามาสอนครับ
แป๊บนึง
โอเคค่ะ
ครับ
แป๊บนึงขอดูก่อน
อ่ะ โอเคครับ
มา
เนี่ยโฮชิตอบได้เลยใช่ไหม
เอา square root มาแล้ว
root สี่เท่าไหร่
อ่า
เอากระดาษ
root ห้า
square root
root ยี่สิบ
root เก้า
มาแล้ว
root ยี่สิบห้าโอ้โห root สิบหก root หกสิบสี่นี่โฮชิตอบได้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีที่
ห้า ห้า ข้อหนึ่งตอบห้าข้อสองตอบศูนย์ข้อสามตอบสามข้อสี่ตอบอะไรก็ไม่รู้
ที่ถูกต้องใน อ่าเดี๋ยวลองดูลองดู
ข้อสี่ตอบสิบหกผมเอากระดาษ square root ได้ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวสิวันวันนี้พี่ลูกเกดเขาจะมาบรรยายเราบอกว่าเราเป็นเด็กหลังห้องเราอยู่หลังห้องเราจะเงียบห้ามแซว ห้ามแซว
ขอพูดหน่อยไม่ได้หรองั้นปิด
พูดได้
อ้าวได้
ไมค์นะ งั้นปิดไมค์นะ
พูดได้
อันไหนมีคำถามเดี๋ยวเปิดไมค์บอก
อ่าโอเคโอเค อ่ะจริงๆถ้าถ้าอย่างนี้พี่ลูกเกดครับหน้านี้หน้านี้คุณชิโอเคใช่ไหมหน้าถัดไปจะเปลี่ยนจากนี้ไหมฮะ
หน้าถัดไปก็เนี่ยค่ะ เหมือนกันเลยก็คือเป็นเลขยกกำลังสองได้เลย
เออ
ก็คิดออกมาได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโฮชิก็จะมีตารางอยู่แต่ว่าคือตารางมันจะเป็นเหมือนกับการท่องว่าเอ่อ square root นี้จะมีค่าเท่ากับ square เอ่อเท่ากับจำนวนจำนวนเต็มนี้ square root นี้จะมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มนี้ทีนี้เอ่อพี่ยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าตัวเลขที่เป็นสามหลักก็ได้ครับว่าว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตารางเนี่ยเราจะ
อ๋อ
สามารถหาค่าของเอ่อรากที่สองนั้นๆได้ยังไง นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ อ่ะ ในกรณีนี้นะคะ อย่างรากที่สองเนี่ย ก็คือถ้าสมมติว่าเรากำหนดให้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยเป็น A ตอนเนี้ยใน A ก็คือเป็น root A ใช่ไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ถ้า root A เนี่ย ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ A อย่างข้อนี้ ใน root ใน root ใน square root เนี่ยค่ะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ แล้วใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย เอ่อ มีอะไรคูณกันได้บ้าง ฮัลโหล โฮชิ
พี่บรรยายเลยครับ
ฮัลโหล
โอเค อย่างอัน
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ผมจะ
นี้ ครับ
ชี้ตอบ
ตอบ
อ้าว
คุณแน
อ๋อ
โอเค
ทไม่มีสิทธิ์ห้าม
จะตอบ
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
กระดาษใบนี้สำคัญ
อ่ะ ใน square root อย่างเช่นตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คือ
สิบสองไง
อ่ะ โอเค ก็คือ สิบสอง คูณ สิบสอง ใช่ไหมครับ แล้ว square root เนี่ย
อ๋อก็คือก็คือ square root ร้อย จำนวนอะไรจำนวนนับที่ คูณด้วยตัวเองเราได้เท่านั้นเหรอ
ก็คือใน square root เนี่ย คูณด้วยตัวเอง ถ้าเป็น square root สองเนี่ย ต้องคูณกันสองตัว
อืมก็
คูณกันสองตัวเราจะหยิบออกมาตัวหนึ่ง
สอง อืม
อ่ะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็จะเท่ากับ สิบสอง อ่ะ หรือตัวนี้
อ้าว ทำทำทำไมถึงเป็นสิบสองตัวเดียวโฮชิ ทั้งทั้งที่มันเป็นสิบสองคูณกับสิบสองมันจะต้องได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไอ้เจ้าสิบสองคูณกับสิบสองเนี่ยมันมาจากตรงไหนรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมครับเรากลับไปดูที่พี่พี่ลูกเกดเขียนข้างบน
Square root table ที่คุณแอดเคยนั้นไหม
square root a เท่ายกกำลังสองไง เพราะถ้าเราดูเนี่ยไอ้ความหมายของสิบสองคูณกับสิบสองมันหมายถึงสิบสองยกกำลังสอง ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้น root a กำลัง
อืม แสดงว่าข้อสอง b ก็จะกลายเป็นเจ็ดยกกำลังสอง
ข้อไหนข้อไหนข้อสอง b ถูกต้องมันจะกลายเป็น
ค่ะ
square root เดี๋ยวก่อนมันจะกลายเป็น square root เจ็ดยกกำลังสองถูกไหม
โอเคเข้าใจแล้วมัน อืม
ถูกไหมเพราะเพราะเราดูตามสมบัติมันนะ square root a ยกกำลังสองเท่ากับ a เพราะฉะนั้น ข้อ สอง บี ก็จะกลายเป็น square root เจ็ดยกกำลังสองซึ่ง square root เจ็ดยกกำลังสองก็คือ อ้าวไม่มีใครตอบเลยอ่ะ คือเจ็ด โอเคไหม
อืม
อ่าตรงตรงนี้เข้าใจไหมครับ
อือฮึ
อ้าวโอเคเห็นไหม อ่าทีเนี้ยตรงตรงเนี้ยหัวใจของเขาเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อนักเรียนบางคนที่เรียนกับคุณแนทเนี่ยใช้การจำตารางนะครับแต่ว่าการจำตารางเนี่ยมันก็จะจำเฉพาะเฉพาะบางตัวเลขบางตัวน่ะแค่นั้นเองใช่ไหมอย่างสมมติว่า
อืมใช่เมื่อวานผมลืมอ่านให้อันนั้นด้วยอะ
ไม่เป็นไรคุณแนทรู้ว่าอย่างเงี้ยวันเนี้ยคุณแนท
ผมลืมอ่านให้คุณแอดด้วย
test เลยว่าว่าโฮชิเข้าใจหรือเปล่าปรากฏว่าโฮชิเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราจำตารางเราก็จะจำเฉพาะตัวตัวแปรที่มันอยู่ในตารางถูกไหมทีนี้เอ้าแล้วถ้าตัวแปรที่มันเกินจากตารางล่ะจะทำยังไงอย่างเงี้ยอันนี้คือปัญหาของเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนรู้ในในส่วนพื้นฐานตรงนี้ว่าว่าในการทำความเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวพี่ลูกเกดจะอธิบายทีละข้อทีละข้อว่าอย่างสมมติสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากอะไรแล้วแล้วการที่อะไรมันคูณกันตัวเลขมันเหมือนกันมันคูณกันได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้ามันก็คือจำนวนนั้นๆยกกำลังสองที่ติดอยู่ในรากที่สองถูกไหมพอเราถอดรากที่สองกับยกกำลังสองออกไปมันก็คือค่าของจำนวนเต็มนั้น งงไหมครับ
อืม ไม่งง
งงไหม งงไม่งงใช่ไหมโอเค
ไม่ง ง
เอาอะไรนะ
ไม่งง
ไม่งงโอเคคุณแนทพูดเองยังงงเลยงั้น
อยากเลิกไว
เดี๋ยวก่อนสิเอาแบบให้ชัวร์ก่อนอ่ะเอ่อพี่เกดสอนอีกสัก
ไม่
ค่ะ
สามข้อข้อ สอง เอ สอง สาม บี แล้วก็ สี่ บี ครับ
สองบีสองบี
อันไหนสอง สอง สอง บี ตอบไปแล้ว เอา สอง เอ
เหลือสองข้อใช่ไหม
สามข้อเหลืออีกสามข้อพอแล้วแค่นี้คุณแนทก็ดีใจแล้วแหละโฮชิเข้าใจอย่างนี้
โอเค งั้นสองงั้นผมไล่ตอบเลยได้ไหม
ได้เอาตอบตอบแบบโครงสร้างนี้นะ
ไม่ สองเอเท่ากับสิบหกยกกำลังสอง
ไม่ได้ต้อง ไม่ อ่า square root สิบหกยกกำลังสอง
อ่ะ เท่ากับ square root สิบหก ยกกำลังสอง อ่ะ
อืม
เสร็จแล้ว square root สิบหก
เห็นไหม
ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สิบหก
อ่ะ เท่ากับสิบหก ถูกต้อง อ่ะ แล้วอย่างนี้
สามบี
อือฮึ
คือ square root สิบห้ายกกำลังสอง
อ่ะ สิบห้า ยกกำลังสอง
เฮ้ย นี่ดูตารางป่ะเนี่ย
ไม่คิดมาหมดแล้ว
โอ้โห พี่ลูกพี่ผมให้ผมให้ให้พี่ลูกเกดทายว่าโฮชิเรียนชั้นไหนครับ
ยังไม่ถึงมัธยมใช่ไหมคะ
อ่ะยังไม่ถึงครับ
โอ้ เก่งมากเลย <chuckles>
ทายชั้นมาชั้นปปลาย
โฮชิเรียนชั้นไหนครับ
ป. ปลาย
ชั้นชั้นไหน
ปสี่
ป.
ปสี่
สี่ โอ้ เก่งมาก ตอนพี่ ป.สี่ ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
โอ้ผมว่าปสี่ยังดีดลูกแก้วอยู่เลยอะครับ
<laughs> เก่งมาก
อ้าวเอาเอาข้อ สาม บี ให้จบแล้วก็ สี่ บี แล้วก็ไปละแยกย้าย
อ่ะ
เอ๊ะ
root square root สิบห้า ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับสิบห้า
อ่ะ เท่ากับสิบห้า อ่ะ ต่อไปข้อ สี่ บี root หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่ากับอะไรครับ อะไรยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยหกสิบ
เท่ากับสิบสามยกกำลังสอง
โอเค สิบสาม ยกกำลังสอง square root สิบสาม ยกกำลังสอง เท่ากับอะไรครับ
เท่ากับสิบสาม
โอเคเท่ากับสิบ
โอ้ ของข้อห้าใช่ไหมข้อห้าข้อห้าคุณนั้นไม่รู้จริงๆ ข้อห้า
แป๊บนึงนะคิดก่อน
โอเคโอเคคิดนะอย่าดูนะคิดนะ นะต้องคิดต้องคิด
อืม อืมสิบเจ็ดสิบเจ็ดยกกำลังสอง
อ่ะ สิบเจ็ด ยกกำลังสอง
square root
สิบเจ็ด ยกกำลังสอง อ่ะ square root สิบเจ็ด ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ด
อ่ะ เท่ากับสิบเจ็ด
โอเคไหม
โอเค
โอเคนะไม่ยาก
ผมขอทำแบบนี้ทุกวันนะ
ได้
<chuckles>
จริงๆเนี่ย โฮชิเข้าใจวันนี้คุณแนท happy มากเลยจริงๆรากที่สองนี่มันเป็นมันเป็นเนื้อหาที่ คือที่มันเกินชั้นเรียนมันก็เกินอ่ะนะคุณพ่อบอกคุณพ่อพยายามบอกว่าคุณแนทอย่าบอกโฮชิมากว่าว่ามันเกินชั้นเรียนแต่ว่า แต่ว่าเราเข้าใจกันใช่ไหมว่าในเรื่องมันเนื้อหาเราทำอะ
นั่นไง นั่นแหละ คือ
ไม่